สเปคเอ่อผู้ชายในอุดมคติเป็นไง
อ่าชอบ ซี อี โอ ค่ะ <laughs> อ่าอันนั้นเรียกสเปคได้ไหมคะชอบชอบคนนิสัยรวยค่ะ
โอ้โห
รวยยังเป็นนิสัยอยู่ไหมคะเดี๋ยวนี้รวยยังเป็นนิสัยอยู่ไหม
สวัสดีครับอ้น วี วี เค ครับผม
สวัสดีค่ะ
วันนี้อยู่กับน้องใบหม่อนนะครับผม วันนี้เนี่ย
เนี่ย
อี พี เนี้ยผมจะพาทุกท่านเนี่ยไป test drive รถรุ่นหนึ่ง เป็น NISSAN X-Trail
ค่ะ
ตัวไฮบริด
อ่า
นะครับ รุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่น่าใช้และประหยัดน้ำมันมาก และที่สำคัญขับสี่ล้อด้วย
ใช่
ตัวท็อปสุด เดี๋ยวผมพาขับเลยวันนี้ พาไปกับสุดที่รักผมวันนี้นะครับผม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพาไปดูกันว่าการขับขี่เนี่ยตลอดเส้นทางเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราเราไปดูกัน
<laughs> ค่ะ โอเค
เราไป test drive กันนะครับ อัตรากำลังของ NISSAN X-Trail เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เป็นตัวไฮบริด
เงียบมากๆเหมือนรถมือหนึ่งเลยเป็นไงคะฝั่งคนขับนั่งสบายไหม
นั่งสบายครับ เพราะเป็นเบาะหนังด้วย
หนูรู้สึกว่านั่งสบายมากเพราะว่าเป็นคนเหมือนเป็นคนขายาวเป็นผู้หญิงสูงถ้ารถที่แบบว่านั่งไม่สบายเนี่ยค่ะเราก็จะชนกับคอนโซล
เออพี่ก็ว่า พี่รู้สึกว่าใบหม่อนเป็นคนสูงนะ
ด้านหน้าใช่ใช่ค่ะหนูสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบค่ะ
สูงเท่าไหร่สูงเท่าไหร่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบอืม
ใช่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร
สูงมากเนาะ
ค่ะสำหรับผู้หญิงก็ค่อนข้างสูง
เป็นคนสูงมากใช่ใช่มีแฟนยัง
ไม่มีไม่มีค่ะ
มีแฟนจริงเปล่า
ไม่มีค่ะไม่มี
ชัวร์นะ
ชัวร์ค่ะชัวร์ ยิ้มยิ้มไม่ตอบโต้ค่ะนั่งยิ้มกรุ้มกริ่ม
ถามดูเฉยๆแล้วทุกวันนี้เป็นไงบ้างครับ เรียนหนักไหม
ค่อนข้างค่ะค่อนข้างหนักแต่ว่าเทอมที่ผ่านมาก็จะสบายขึ้นมานิดนึงที่เราได้เรียนออนไลน์
ต้องต้องบอกว่าน้องใบหม่อนก็เรียนวิศวะอยู่นะครับตอนนี้อ่า
อ่าใช่ค่ะ
เรียนเก่งด้วย
อืมขอบคุณค่ะ
อืม อืม สเปคเอ่อผู้ชายในอุดมคติเป็นไง
อ่าชอบ ซี อี โอ ค่ะ <laughs> อ่าอันนั้นเรียกสเปคได้ไหมคะชอบชอบคนนิสัยรวยค่ะ
โอ้โห
รวยยังเป็นนิสัยอยู่ไหมคะเดี๋ยวนี้รวยยังเป็นนิสัยอยู่ไหม
เป็นอยู่
จริงจริงไม่มีอะไรค่ะถ้าอย่างหนูเนี่ยชอบสเปคก็คือแค่แบบมีความโตเป็นผู้ใหญ่กว่าเราค่ะคุยรู้เรื่องเออสาวแล้วสาวแล้ว
โอ้โห สามละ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  มีไหมมีไหมขออีกขออีก
ขออีกขออีกขออีกนึกก่อนนะนึกก่อนนะสูงเท่าเท่ากันต้องสูงเท่าเท่ากัน
อ่า ต้องต้องต้องเท่ากันเลยเหรอ
โอ๊ยเท่าเท่ากันสูงกว่าเตี้ยกว่านิดหน่อยได้ไม่ไม่ติดไม่ติด
อ๋อโอ้ยเข้าเกณฑ์เข้าเกณฑ์อีกแล้วเข้าเกณฑ์อีกนะ
เอ้ยเข้าเก๊ก
เอาแบบขับซุปเปอร์คาร์นี่ได้นะครับ
<laughs> ได้ค่ะยินดีมาก
ดีมากๆเลยนะ
ๆใช่ค่ะเป็นคนชอบรถเป็นคนชอบรถมากๆถ้าได้คนที่แบบได้มีแฟนที่ชอบรถเหมือนกันก็จะดีมากเราอยากเป็นนักแข่งรถ
จริงเหรอเป็นคนชอบเหรอ
ใช่ใช่ค่ะชอบแบบชอบรถดิฟชอบอะไร
เฮ้ยวันไหนเดี๋ยวเราไปนี่กันไหมเราไป
ทำอะไรดีคะ
เอาไหมไปขับแข่งกันไหม
ได้ค่ะได้เลยโกคาร์ทก็ได้
เออ
ชอบแบบกิจกรรมแบบว่าลุยๆหน่อย ซึ่งก็เหมาะกับคันนี้ อยากไปกิจกรรมลุยๆคันนี้พาไปได
ใช่เหมาะมาก
้ เออ
เป็นเป็นรถเอ่อ เอส ยู วี ที่น่าใช้มากรุ่นหนึ่งเลยแล้วก็ที่สำคัญคือขับเคลื่อนสี่ล้อด้วย
ใช่ค่ะ อ่า
นี่ขับต่างจังหวัดนี่โอ้โหสบายเลยเพราะว่าเวลาการขับขี่เนี่ยเราขาเราหย่อนไปอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ค่ะ
ทำให้เราขับแล้วเรามันก็ไม่เมื่อยมาก
อ่า
อืม
แล้วหนูรู้สึกว่ามันแบบไม่ได้ใหญ่จนเกินไปแบบว่าผู้หญิงอ่ะก็สามารถขับเองได้
อืมชอบไหมเป็นคนชอบเป็นคนชอบใหญ่ๆไหม
เออ อ่ะหมายหมายถึงหมายถึงรถอ่ะอ๋อ
ไม่ใช่เหมือนว่ารถอะรถชอบชอบรถคันใหญ่หรือว่ารถคันเล็ก
จริงๆหนูจะชอบรถที่แบบว่าดูสปอร์ตหน่อย ไม่ว่าจะเป็นรถอะไรก็ได้ค่ะแบบว่าจะเป็นคันนี้ก็ได้เพราะว่าที่อย่างที่หนูบอกไปตั้งแต่แรกแล้วว่าจริงๆอ่ะพอฟังคำว่า four wheel พอเป็นการขับเคลื่อนสี่ล้อหรือว่าอะไรที่ดูแบบว่าต้องแบบลุยๆต้องแบบเป็นรถคันใหญ่ๆต้องแบบอ่าดูผู้หญิงดูขับยากแต่ว่าคันเนี้ยก็คือไม่เลยดูขับง่ายดูสปอร์ตมากขึ้น
เออ คันใหญ่ๆขับยากนะ เออ เนี่ยนี่ เออ เนี่ยคือความมีเสน่ห์ที่พี่บอกว่า
ใช่ใช่ค่ะ
พี่ชอบเพราะว่าอะไรว่าอุ้ยตรงนี้สวยจังเลยอะไรอะมองตรงไหนหมายถึงตรงนี้
อ๋อ
ที่บอกว่าสวย
ที่หนูคิดว่าบ้าน
โอ้ย
ตามมุกไม่ทันเลย
ไม่ใช่ที่พี่บอกไงว่ามันเป็นรถที่ เอส ยู วี ที่น่าใช้เพราะอะไรครับหนึ่งขนาดมันไม่ใหญ่มาก
อ่าใช่ค่ะ
แล้วมันเหมาะกับการใช้ในเมือง
อืม
แล้วที่สำคัญคือณเวลาเนี้ยในกรุงเทพเราดูดิถนนซ่อม
ซ่อมบ่อยมาก
ซ่อมทุกซ่อมทุกสาย
ใช่ค่ะ
นะครับรถไฟฟ้ารถไฟฟ้าใต้ดินอะไรขุดกันเต็มไปหมด
ใช่ใช่
แล้วเวลาหน้าฝนดีดูดิน้ำขังแบบท่วมขังอะเต็มไปหมดเลย
อ่าใช่ค่ะน้ำท่วมฝนตกหนักๆหน่อยก็น้ำท่วมอีก
ถ้าเรา เออ ถ้าเราใช้รถแบบพวกอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
มันทำให้เรารู้สึกว่าเออเวลาลุยน้ำลุยอะไรรู้สึกว่าเออมันจะแบบอุ่นใจขึ้น
อ่า
เคยไหมเคยไหมตอนช่วงหน้าฝนที่ผ่านมาเจอน้ำขังแล้วลุยเข้าไปเฮ้ยรถฉันจะดับหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ เราเราระแวงนะเพราะว่าด้วยที่หนูบอกไปว่าหนูใช้มิลาดคันค่อนข้างเล็กเราก็จะแบบมีความกังวล
อืม ครับ อื
เออแต่ว่าถ้าพอเป็นคันเนี้ยความกังวลเราหายไปอย่างแน่นอน
ม อื
มันสามารถลุยน้ำได้
ม แต่รัก
นี่นี่
แต่รักน้อยกันไปหมดนิดนึง
สุดยอดค่ะ
เป็นไงเป็นไงเป็นไงเห็นไหมเห็นไหม
อ่ามีจอให้ดูหลังด้วย
อ่า
เออระบบเขาก็ดีหมดเทคโนโลยีครบครันนะคะ
อืมมี mini indicator ไหม
ใช่ค่ะมี navigator ให้ด้วย
ครบเลยนะเพราะเพราะตัวนี้มันตัวท็อปครับ
อืม
แล้วที่สำคัญคือมันประหยัดน้ำมันไงมันเป็นระบบไฮบริดไง
ค่ะ แต่เป็นตัวท็อปที่แบบราคาแบบไม่แพงเลย
สองระบบไง เออราคาถูกมากเลย
ใช่ค่ะที่พี่เกิดมาแนะนำก็คือราคาไม่แพงเลย
พี่บอกเลยนะว่า แค่แค่เรามานั่งคุมเรื่อง rate การผ่อนนะ
ค่ะ
rate การผ่อนเนี่ยผ่อนอยู่ประมาณสักหมื่นนิดๆเองนะ
อืม
ผ่อนแบบเบามากเลยแต่ว่าผ่อนยาวๆเนี่ยก็อาจจะไม่ถึงหมื่น
ค่ะ
นะ
ใช่เรียกว่าผ่อนกันได้ทุกอาชีพเลยกับที่นี่ไม่ว่าใครจะทำอาชีพอะไรลองเข้ามาคุยคุยกับพี่ๆแบบว่าพนักงานขายก่อนได้เลยเพราะว่าไม่ว่าอาชีพอะไรก็เข้ามาผ่อนได้
อืม แล้วหมอนรู้ไหมว่าอาชีพแบบว่าฟรีแลนซ์อย่างหมอนเนี่ยนะ
ค่ะ
ก็ออกรถได้
อ๋อ
เรียนหนังสืออยู่ก็ออกรถได้นะ
ค่ะ
เออ
หนูถามอยู่ตอนแรกหนูถามกับคุยคุยเกริ่นเกริ่นกันมากับพี่เกิดแล้วว่าเอออาชีพแบบหนูเนี่ยหนูที่ทำฟรีแลนซ์ทำเอ็ม
อืม อืม อืม
ซี แล้วก็ยังเป็นนักเรียนอยู่แบบเนี้ย
ครับ
สามารถแบบเออออกรถได้ไหมอะไร
คือสมมุติว่าเวลาเราอ่ามีคนจ้างเราใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเวลาเราเขาจ่ายเงินเรามาเนี่ยเราต้องให้เขาหักหน้าที่จ่าย
อ๋อ
นะครับแล้วเก็บในตัวนั้นไอ้ใบหักหน้าที่จ่ายไว้
ค่ะ
เรายื่นไปนั้นเราก็ใช้หลักฐานตรงนี้เนี่ยประกอบสามวันช้าสุดแล้วนะ
รู้ผลเลย
ช้าสุดแล้วนะสามวัน
อืมจริงๆถือว่าเร็วมากเลยนะคะ
ธรรมดาเนี่ย ในกลุ่มบริษัทพี่เนี่ยเมื่อกี้ที่คุยกันอยู่กับพวกกับพวกไฟแนนซ์เนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวนี้นี่นะเราเนี่ยอนุมัติภายในครึ่งชั่วโมง
โอ้ยเร็วมากเร็วแบบมากๆจริงๆก็คือนั่งดื่มน้ำรอแป๊บเดียวก็คือแบบอนุมัติง่ายรู้ผลเลย
เอออนุมัติปุ๊บเออสำลักน้ำเลย เออว่ามันเร็วไง
<laughs> แบบเอาเร็วจนสำลักน้ำกันเลยนะคะเดี๋ยวนี้อะไรก็เร็วไปหมดง่ายไปหมด
สำลักน้ำเลย ใช่ครับแล้วก็ด้วยกลุ่มบริษัทของเราเองเนี่ยคัดสรรก็ได้คัดสรรรถที่มีคุณภาพเนี่ย ให้กับทุกท่านเนี่ย ด้วยมาตรฐาน
ค่ะ
ต้องบอกว่าด้วยมาตรฐานของทุกแบรนด์นะครับผม
ค่ะ
เพราะเรามีครบทุกแบรนด์ที่อยู่ใน
อ่า
handle เราที่อยู่ในมือเราทั้งหมด
ใช่ใช่
นะครับมาตรฐานของ Toyota Sure มาตรฐานของ Honda นะครับมาตรฐานของ
อืม
Ford มาตรฐานของ
ค่ะ
Mazda มาตรฐานของ Nissan หรือมาตรฐานของ Isuzu
ค่ะ
นะครับ รวมไปถึงมาตรฐานที่เราเซิร์ฟ ต่อท้ายให้อีกในเรื่องของการรับประกันหลังการขาย ที่เหนือกว่า เหนือกว่าอะไรครับเหนือกว่ามาตรฐานของแบรนด์หลักๆที่เขารับประกัน
ใช่ใช่ค่ะ
เราให้เพิ่มเติมอีก เพื่อให้ ลูกค้าเองรู้สึกว่าเอ้ยอุ่นใจ
ค่ะ
แล้วเวลาพอเวลาหลังหลังการซื้อไปแล้วเนี่ย แล้วก็สามารถที่จะเข้าศูนย์บริการได้
ค่ะ
ตามศูนย์บริการนั้นๆเลยไม่ว่าจะเป็น Toyota Honda Ford Nissan Isuzu Mazda นะครับ
บริการหลังการขายนี่คือเป็นเลิศมากๆแล้ว
และที่สำคัญออกรถศูนย์บาทนะ
อ๋อยังไงคะทำไมถึงออกรถศูนย์บาท
เนี่ยอย่าง อย่างคันนี้ถ้ามันอยากได้เนี่ยเอารถศูนย์บาท
ทำไมอะคะเอาไปได้เลย
ยอดจัดเนี่ย
อ่ะ
สูงมากใช้เงินเนี่ยศูนย์บาทในการออกรถ
ค่ะ
ศูนย์บาทนะคือพูดง่ายๆคุณไม่ต้องใช้ไม่ต้องไม่ต้องใช้เงินดาวน์
อ่าฮะ
แม้แต่บาทเดียว
ค่ะก็คือยอดจัดสูงสุดนี้ก็คือได้เต็มราคารถเลยอืม
ถูกต้อง สมมติคันนี้ราคาหกแสนก็ยอดจัดก็หกแสน
ค่ะ
นะครับ
ไม่ต้องเอาตังมาไม่ต้องพกตังมาเครดิตดีลงเข้ามาคุยได้เออมีแค่บัตรประชาชนเอง
บัตรประชาชนใบหนึ่ง แล้วก็โทรศัพท์มือถือ
ค่ะ
มีไหมโทรศัพท์มือถือ
มีค่ะมีมี
ไหน
เนี่ย
มีเบอร์ไลน์ไหม
โอ๊ย ขายของก่อนขายของก่อน
เอาใครก่อนก่อนโอเคโอเค
<laughs> ขายของกันก่อน เคลิ้มเคลิ้มกำลังเคลิ้มเคลิ้มเลย
นะครับโทรศัพท์เนี่ยก็สามารถที่จะนั่นได้ดึงข้อมูลผ่านข้อมูลเนี่ยเรื่องของในตัว statement
ค่ะใช่ใช่เดี๋ยวนี้ขอ
นะครับ
statement ผ่านทางออนไลน์และและทุกธนาคารเลย
อืม
สุดยอดมากใครที่กำลังมองหารถอยู่อยากจะได้รถมาเลย
มาเลยครับถ้าเป็นข้าราชการก็ไม่มีอะไรมากก็คือใช้บัตรข้าราชการ
ค่ะ
แล้วก็ book bank book bank ก็เหมือนเดิมโหลดจากนี้ได้ ใช้สลิปเงินเดือนก็ได้เดือนสุดท้าย นะครับสะดวกมาก
ค่ะ
อัตราดอกเบี้ยณเวลานี้เนี่ยเริ่มต้นที่ สองจุดหกเก้า เวลาพี่จะเปลี่ยนเกียร์พี่ก็ไม่กล้าเดี๋ยวพี่กลัวจับผิด
ไม่ค่ะกลัวไปจับตรงไหนอะ
กลัวไปจับเข่าไปบ่
เอา
รู้ไหมว่าระบบ นำทาง Navigator ตัวนี้สั่งงานด้วยเสียง
ค่ะ อ๋อสั่งงานด้วยเสียงด้วย
อ่าลองดูไหมลองไหม
ไหน ไม่ไม่ไม่
ลองลองลองพี่เอาละหนึ่งสองสาม ใบมอนกดให้หน่อย พี่จะกลับออฟฟิศ
อ่า อันอันนี้เสียงสั่งสั่งหนูไม่ใช่สั่งอันนี้
ใช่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 
ว้าย
ในบริษัทพี่เนี่ยสั่งงานด้วยเสียงตลอด
ยังไงคะไหนลองแบบว่า
พี่สั่งตั้งแต่ตอนพี่ตื่นอะ
อ่ะว่ายังไงคะ
จนตอนพี่หลับอะสั่งผ่านไลน์มั่ง
อ่า
สั่งอะไรมั่ง จนลูกน้องมันเบื่ออยู่แล้วบอกว่าวันนี้
เนี่ยระบบสั่งการด้วยเสียงนะคะ
อะเล่นสั่งงานกันขนาดนี้แล้วจะเวลาที่ไหนนอน
กลับมาถึงศูนย์ของเราแล้ว
กลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้วเห็นไหมดูดูรถมาเยอะมาเยอะไหมเยอะไหม
เยอะมากอืม
ราคานี้รถเยอะนะครับ ราคานี้น่าจะมีรถเกือบหนึ่งร้อยคัน
ใช่มีให้เลือกเยอะเลยใครอยากได้แบบไหนลองเข้ามาดูก่อนได้เลยค่ะแบบรถให้เลือกเยอะมากๆย้อนมาค่ะไปค่ะ
ใช่ครับ ถึงแล้วพอดีดูหุ้นอยู่นิดนึง
เอา
เรียบร้อย
ค่ะ
จะบอกเลยว่าสุดมัน
ใช่ค่ะ
นะขับดีมาก
นั่งสบายนั่งเพลินมาก
อืมขับขี่แบบยอดเยี่ยมมากเลยสนุกมากวันนี้ได้รับเกียรติจากใบบอล
ใช่ค่ะ อืมเป็นเกียรติมากๆค่ะ
นะครับให้ความรู้นะครับเด็กวิศวะครับผมเป็นไงน่ารักไหมฮะ สวยสุดในนี่ละสวยสุดในปีหกสี่ละ บอกเลยนะครับผม
<laughs>
นะครับ อี พี นี้ขอบคุณนะฮะที่ติดตามกันนะครับผมฝาก NISSAN X-Trail ไว้นะครับผมขอบคุณครับอ้น พี วาย เค ครับผม
ขอบคุณค่ะ